รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรีกฟผ.สังขบุรี ตัดไฟงดจ่ายกระแสไฟฟ้าเมืองพญาตองซูเรียบร้อย จากกรณีที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติสมช.มีวาระเร่งด่วน กรณีตัดไฟฟ้าบางพื้นที่ในฝั่งเมียนมาหลังพบเชื่อมโยงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประชุมมีมติให้ตัดไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตและน้ำมัน รวม 5 จุดตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปเวลา 9 นาฬิกาโดย 1 ใน 5 จุดมีซื้อขาย
รัฐบาลเองก็จะดำเนินการ9 โมงก็คือตัดไฟตั้งแต่ช่วง
บริเวณบ้านพระเจดีย์ 3 องค์หมู่ที่
ตั้งแต่
9 ตำบลหนองลูอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีที่มีชายแดนติดกับอำเภอพญา
ว่า
ติงซู ประเทศเมียนมารวมอยู่ด้วยล่าสุดเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ที่จุดรับมอบพลังงานไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้าบริเวณจุดติดตั้งมาตรวัดไฟฟ้าแรงสูงด่านพรมแดนบ้านพระเจดีย์ 3 องค์หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลูอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนายวิทยาประดับมุกผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาสังขบุรีและเจ้าหน้าที่
ไม่ได้ครับ คือถ้าจะขับแรงสูงก็ครับ ก็เดี๋ยวเราจะ
ได้ดำเนินการกดปุ่มสวิตช์
ปลด
คอสเซอร์หรือสวิตช์อัตโนมัติรวมถึงปลดฟิวส์ไฟฟ้าแรงสูงและฟิวส์ไฟฟ้าแรงต่ำในการงดจ่ายกระแสไฟฟ้าเพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการป้องกันปัญหาอาชญากรรมและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจจีนเทาที่อาศัยอยู่ในเมืองพญาตองซูรัฐมอญประเทศเมียนมาอย่างถาวรเป็นที่เรียบร้อย
เกี่ยวข้องในวันนี้นะครับที่จะขออนุญาตประสานงานครับ ท่าน
ครั้งนี้นายอธิสรร
ตำรวจกิจญาท่าน ผู้กำกับนะครับก็คือ
อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบหมายให้นายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วม
ในส่วนนี้สาม ส่วนนี้คือในวันนี้ก็จะมีการบูรณาการและก็ประสานงานร่วมกัน รวมถึงส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกปท 4กปและขออนุญาตอธิบายพื้นที่สังเกตนะครับ
นายอำเภอสังขบุรีร่วมกับพันเอก พันศักดิ์ เพียวพานิชผบชก. ลาดย่ากองกำลังสุรศรี
สัญลักษณ์ซึ่งสีฟ้านี้ก็คือแนวของการไฟฟ้าฝ่ายไทย
ผบล 29พันเอกปิยเนตร
ก็คือจะอยู่ทาง
พัฒศาสตร์วัฒนวงศ์
ด้านขวานะครับข้ามไปที่บริเวณด้านหลังศุลกากรตรงนี้ยังมองไม่เห็น
รองผบชก.ลาดย่าพันตำรวจเอกไพฑูรย์ศรีวิไลผู้กำกับสภ.สังขบุรี
สำหรับสัญลักษณ์สีเหลืองนี่ก็คือเป็นพื้นที่ที่การ อยู่ในไฟของฝั่งพม่า
รวมถึงเจ้าหน้าที่ตชด
ซึ่ง ทางรัฐบาลเองก็จะดำเนินการ9โมงก็คือจะตัดไฟตั้งแต่ช่วง
134 เจ้าหน้าที่ตม. กาญจนบุรีร่วมสังเกตการณ์โดยเจ้าหน้าที่ทหารเฉพาะกิจ
ตั้งแต่ อำเภอพญาตกซูเป็นต้นไป
ลาดย่า
สำหรับฝั่งไทยนั้นก็คือยังดำเนินการ
กกล. สุรศรี
ใช้ไฟฟ้าตามปกติ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.
สำหรับสัญลักษณ์ดาวนั้นก็จะเป็นหม้อแปลง
สังขบุรีเจ้าหน้าที่ตชด.ที่134และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสังขบุรีประจำจุดความมั่นคงที่มีอยู่ในพื้นที่ จะสนธิกำลังร่วมกับฝ่ายระวังการขนย้ายน้ำมันลงไปในพื้นที่
คอยอะไรนะ
เมืองพญาตองซูรวมถึงเฝ้าระวังการทำผิดกฎหมายทุกชนิดตลอดแนวชายแดนอำเภอสังขบุรีอย่างเข้มข้นต่อไป
เออ สาย คอย
และล่าสุดจากการสังเกตการบรรยากาศในพื้นที่ด่านพระเจดีย์3องค์พบว่าสถานที่จำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงร้านค้าของชำเริ่มมีชาวเมียนมา
ไม่แน่ใจ
ข้ามมาซื้อสินค้าเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงอาหาร
ยังกำลัง
กักตุนไว้ กันเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน
Preview.